สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน เปิดค่าตัวเอวราวุธ รวย หนึ่งร้อย ล้าน ซื้อลิซ่ามาครอง ใช้เงินเป็นฟอน ซื้อดาราทั้งช่องเจ็ดมาอยู่ในมือ อดีตย้อนกลับไปเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน เอวราวุธ เจนธนกุล มีอาชีพเป็นนักวิเคราะห์การลงทุน ปัจจุบันเขาคือพิธีกรที่ใครหลายคนคุ้นหน้า และผู้บริหารบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์ที่ประสบความสำเร็จอย่าง Zense Entertainment ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครคนหนึ่งจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เพียงแต่ถ้าดูความเป็นไปก่อนและหลังในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ของเอ ใครหลายคนรวมถึงผม คงได้แค่ตั้งคำถามว่าทำไมถึงเป็นคนละเส้นทางกันได้ถึงเพียงนี้ และทำอย่างไรการเปลี่ยนสายงานของเขาจึงยังประสบความสำเร็จในปีหน้า Zense Entertainment จะมีอายุครบ สิบ ปี สี่สิบแปด รายการคือจำนวนรายการโทรทัศน์ทั้งหมดที่ Zense Entertainment สร้างสรรค์ขึ้นตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท และในจำนวนนั้นมีแปดรายการที่ on air เรียกเสียงหัวเราะและความเบิกบานใจให้กับคนดูอยู่ทุกวันนี้ อย่างที่ใครหลายคนทราบว่า ส่วนหนึ่งในรายการเหล่านี้ เอรับหน้าที่เป็นพิธีกรเอง แต่ลงลึกไปกว่านั้นคือทุกรายการทั้งหมดที่ว่ามา เอยังเป็นผู้บริหารที่ลงไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับรายการอยู่เสมอ รายการของ Zense Entertainment จะแบ่งคร่าวๆได้สองรูปแบบ คือ หนึ่ง รายการที่พวกเขาซื้อ format มาจากต่างประเทศ และ สอง รายการที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาเอง ซึ่งก็เป็นทิศทางของบริษัทที่อดีตนักวิเคราะห์การลงทุนวางแผนไว้เช่นนั้น อีกทั้งล่าสุด เขาเองได้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวลิซ่าและลิสามาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังสำหรับการขยับมาในตลาด retail ของเซนส์เรียกได้ว่าเริ่มต้นก็ mass ได้แล้ว เพราะการคว้าตัวศิลปินไทยที่ดังไกลระดับอินเตอร์อย่างลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ในการมาเป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ให้กับ Moonshot ประเทศไทย เนื่องจากทางศิลปิน blackpink ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Moonshot ในการทำตลาดระดับอินเตอร์อยู่แล้ว อึ้งพีชอีทแหลก เปิดค่ารักษาฟันหลังทำคอนเทนต์กินจุมายาวนาน พีทอีทแหลกได้ออกมาเปิดใจในรายการ Now You See Amy อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของซีศิวัฒน์พร้อมภรรยาเอมมี่กลิ่นประทุม เปิดเผยค่ารักษาฟันหลังทำคอนเทนต์กินจุ เรียกได้ว่าหนักเอาการสำหรับพีชอีทแหลกที่ล่าสุดนั้นออกมาเปิดเผยในรายการ Now You See Amy อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของซีศิวัฒน์พร้อมภรรยาเอมมี่กลิ่นประทุมในประเด็นเจอปัญหาฟันทั้งปากพร้อมเปิดค่ารักษาทั้งหมดตอบคำถามปรับคอนเทนต์กินแหลกไม่ไหวแล้วโดยพีชได้ตอบว่าเราไม่ได้กินน้อยลงแต่กินช้าลงกินเรื่อยๆมีปัญหาเรื่องฟันคนชอบคิดว่าอยากเป็นนักกินจุกินเยอะคุณต้องเก็บตังค์รักษาฟันไว้ด้วยผมจะบอกปัญหาของตัวเองให้ฟังฟันทั้งสามสิบสองซี่พีชต้องรักษารากเทียมสามซี่ติดก่อนแล้วรื้อครอบฟันรักษารากฟันใหม่อีกหกซี่กินเรื่อยๆดีกว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าค่าทำฟันที่พีชเสียไปนั้นเป็นเงินเท่าไหร่โดยเจ้าตัวได้เผยค่ารักษาฟันสุดอึ้งประมาณ หกแสน บาททำเอาซีและเอมมี่ถึงกับตกใจหนักมากในคลิปรายการโดยพีชเผยว่าเราก็กินไปเรื่อยๆไม่คิดว่ามันจะมีปลายทางแบบนี้ และก็อยากเตือนคนอย่าไปกินแบบนั้นที่มีปัญหาหนักเพราะรีบกิน แห่สงสารลิซ่า blackpink โดนเกรียนป่วนหลังปล่อยรูปสุดเซ็กซี่อีกรอบ ซุปตาดังลิซ่า blackpink ออกมาอวดรูปสุดเซ็กซี่เซตที่สองหลังจากโชว์กับคณะคาบาเร่ชื่อดังที่ฝรั่งเศสงานนี้แฟนๆไลค์และชมมากมายแต่ก็มีเกรียนออกมาแซะและต่อว่าเธออย่างต่อเนื่องจนหลายคนห่วงความรู้สึกของสาวลิซ่ามากๆยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่มีหยุดสำหรับการแสดงโชว์คาบาเร่สุดเซ็กซี่ครั้งแรกของลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ที่ได้ร่วมแสดงกับคณะคาบาเร่ชื่อดัง Crazy Horse Paris ที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งกวาดเสียงชื่นชมไปแบบรัวๆท่ามกลางกระแสความปังของสาวลิซ่าที่ทำอะไรก็เป็นกระแสไปเสียหมดและแฟนๆก็ชอบความเซ็กซี่ของเธอครั้งนี้หนักมากและพาพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยก่อนหน้านี้สาวลิซ่าเพิ่งออกมาอวดรูปสุดปังของเธอไปหมาดๆงานนี้เธอไม่พลาดออกมาอวดรูปสุดแซ่บอีกเซตที่บอกเลยว่าเซตนี้สวยและมีออร่าหนักมากแต่แล้วก็มีเกรียนคีย์บอร์ดออกมาส่งอีโมจิไม่ดีให้เธออีกหนซึ่งมีทั้งรูปและข้อความโดยหลายคนพยายามจุดประเด็นเรื่องการแสดงโชว์นี้ของเธอและพยายามต่อว่าสาวลิซ่าทำให้หลายคนไม่ชอบในเพื่อนๆและวงแต่หลายคนก็มาตอบกลับพร้อมบอกให้เคารพต่อการตัดสินใจของน้องและขออย่าให้ใช้ข้อความสกปรกและไม่ดีกับสาวลิซ่าอีกโดยหวังให้เธอได้ทำงานตามที่เธออยากทำจะดีกว่าเป็นต้น มรดกหลายสิบล้านไปไหนหมด เพชรลูกพุ่มพวงดวงจันทร์ตอบแล้ว มรดกแม่พึ่งไปไหนหมด เพชรภัควันลูกชายพุ่มพวงดวงจันทร์ราชนีลูกทุ่งในตำนานออกมาตอบคำถามชาวเน็ตปมเงินมรดกหลายสิบล้านที่โดนถามหลายครั้งซึ่งเจ้าตัวได้อธิบายอย่างละเอียดว่าแม่พึ่งทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสิบสิบล้านแต่ทำไมชีวิตยังมีปัญหาอยู่นี่ก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผมและตัวผมเองก็พยายามจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะมันนานมากๆแล้วแต่หลายคนก็ยังมีคำถามอยู่ฉะนั้นผมขออธิบายนะครับในเรื่องมรดกสมบัติของคุณแม่ตอนที่คุณแม่เสียผมไม่ทราบนะครับคุณแม่เสียตอนที่ผมยังห้าขวบอยู่ครับผมยังเด็กมากเลยยังไม่รู้เรื่องอะไรครับสมบัติของคุณแม่มีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วกว่าสามสิบเอ็ดปีสำหรับผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวันมันก็มีวันหมดของมันแต่ส่วนมรดกที่ทุกคนพยายามถามถึงกันผมพูดตามตรงในส่วนของผมไม่มีครับแล้วก็ไม่เคยคิดจะต้องมีหรือได้อะไรในส่วนนั้นผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคนไม่ได้มีชีวิตพิเศษอะไรมากกว่าใครทุกวันนี้คอนโดก็ยังผ่อนธนาคารอยู่ไม่มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัดก็เคยมาแล้วครับผมเป็นลูกชายของราชนีลูกทุ่งแต่ไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าชายอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเหตุผลที่ผมออกมาพูดในครั้งนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดผมและปิดโอกาสในการทำงานของผมไม่อยากสนับสนุนหรือให้โอกาสเพราะมองว่าผมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพร้อมกับยกมือไหว้ส่องกระแสเพลง You and Me ผลงานใหม่เจนนี่ blackpink บลิงดีใจมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ส่อง feedback หลังเจนนี่ blackpink ปล่อยเพลงใหม่ You and Me เวอร์ชัน Dance Performance กระแสดีไม่มีตกหนึ่งชั่วโมงกวาดยอดวิวหลักล้านบลิงทั่วโลกแห่คอมเมนต์ชื่นชมเพียบไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังหลังจากต้นสังกัด วาย จี Entertainment ได้ปล่อยคลิปวิดีโอเพลงใหม่ของเจนนี่ blackpink หรือ You and Me Version Dance Performance ให้เหล่าบลิงได้รับชมพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งแน่นอนว่าความสามารถในการร้องเต้นและ entertain ผู้ชมของเธอไม่เคยเป็นสองรองใครจนทำให้กระแสเพลง You and Me ดังเปรียงปร้างกวาดยอดวิวหลักล้านได้ภายในชั่วโมงแรกวันนี้ทีมงานจึงได้รวบรวม feedback มาให้ว่าเหล่าบลิงคิดเห็นกันยังไงบ้างสำหรับกระแส You and Me ล่าสุดแม้ว่าแฟนๆจะมีโอกาสได้ชมในคอนเสิร์ต Blackpink World Tour กันมาบ้างแล้วแต่เมื่อถูกนำมาถ่ายทอดใหม่ในรูปแบบ Dance Performance ก็ทำให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เช่น มีการแต่งท่อนแรปเพิ่มเข้ามาใหม่ ทำให้เหล่าบลิงสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในของขวัญชิ้นนี้จากเจนนี่จริงๆ โดยเหล่าบลิงได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอาทิ ละสายตาไม่ได้เลย ทุกอย่างทำออกมาได้งดงามมาก เราจะไม่ทำให้เจนนี่ผิดหวัง ขอส่งกำลังใจและความรักทั้งหมดให้เธอนะ สมบูรณ์แบบมาก ขอบคุณเจนนี่ที่มอบผลงานที่สมบูรณ์แบบนี้ให้แก่พวกเรา ฉันมาให้กำลังใจเจนนี่ เรารักและจะสนับสนุนทุกผลงาน ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นคุณประสบความสำเร็จกับเพลงที่ยอดเยี่ยมนี้ มันช่างน่าอัศจรรย์มาก นี่มันสมบูรณ์แบบที่สุดเลย เพลงของคุณจะได้รับการตอบรับที่ดี พวกเราจะอยู่เคียงข้างคุณ เพลงนี้น่าทึ่งมาก เจนนี่คือราชินีของพวกเรา สวยเรียบเรียบนิ่งๆ และจะเป็นเพลงโปรดต่อไปของฉัน ตอนนี้หยุดดูไม่ได้เลย สวยมาก เธอปังมากมันรัดมาก มันสมบูรณ์แบบมากเจนนี่ คุณไม่เคยทำพลาดเลย ขอให้สู้ต่อไปนะ ฉันรักคุณ มันทำลายล้างมาก มันคือศิลปะจริงๆ ทั้งหน้าตา ท่าเต้น และการร้องที่ลงตัว เป็นอะไรที่งดงามมากๆ ฉันรอช่วงเวลานี้มาเป็นสองอาทิตย์แล้ว ฉันรักเธอนะ เจนนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าผลงานล่าสุดของสาวเจนนี่ blackpink จะออกมาเป๊ะปังขนาดไหน ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ YouTube Blackpink รับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังอย่างแน่นอน แซบไฟลุกแฟนคลับจับตา อีดายองกลับมาเคลื่อนไหว ไอ จี อีกครั้ง ด้วยการทำแบบนี้ ยังคงอยู่ในกระแสแฟนนักกีฬาวอลเลย์บอลอย่างต่อเนื่องสำหรับอีดายอง มือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบหก ปี ที่แม้ล่าสุดเธอจะได้สโมสรใหม่แล้ว แต่ชีวิตส่วนตัวก็ยังดูไม่ราบรื่นนัก โดยเฉพาะการจะกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง และเป็นประเด็นดราม่ากับรุ่นพี่ระดับตำนานอย่างคิมยอนคยอง อย่างไรก็ดีแม้ไม่ได้มีการโพสต์คอนเทนต์อะไรนานแรมเดือนใน อินสตาแกรม แต่ล่าสุดแฟนคลับตาดีได้สังเกตว่าอีดายองได้ทำการปลดล็อกภาพเก่าๆ ที่เธอเคยลงไว้ก่อนและปิดกั้นความเป็นส่วนตัวอยู่พักใหญ่ กลับมาให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันอีกครั้ง เป็นสัญญาณที่ดีว่าสภาพจิตใจของเธอพร้อมจะกลับมาโลดเล่นในโลกออนไลน์แล้ว โดยบรรดาภาพที่มือเซตคนสวยกลับมาเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้งทั้งหมดล้วนเป็นโมเมนต์ขณะที่เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนอกสนามพร้อมรอยยิ้มมีทั้งบรรยากาศสบายๆกินเที่ยวทั่วไป รวมไปถึงชุดบิกินี่สีชมพูอวดหุ่นแซบหน้ากระจกที่เคยเรียกหัวใจถล่มทลายมาแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนก็กลับมาให้ทุกคนได้เห็นกันอีกครั้ง แต่ในแง่ของอาชีพนักตบลูกยางนั้น อีดายองไม่ได้อัปเดตใดๆในอินสตาแกรมส่วนตัวนี้เลย แต่จะเป็นหน้าที่ของอินสตาแกรมของแฟนคลับตัวยงมากกว่า ที่มักจะนำภาพของเธอขณะลงแข่งขันในต้นสังกัดปัจจุบันอย่างโบเลโลเลอกองเน ทีมดังแห่งประเทศฝรั่งเศสมาอวดแฟนคลับอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เจนนี่ blackpink พร้อมปล่อยเพลงเดี่ยว You and Me แต่แฟนเพลงโฟกัสผิดจุด นอกจากการปล่อยเพลงเดี่ยวของเจนนี่ที่ทุกคนรอคอย แล้วเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายที่เธอทำงานร่วมกับ วาย จี Entertainment หรือไม่ เป็นที่ฮือฮาในอุตสาหกรรมเพลงอีกครั้งเมื่อเจนนี่แห่งวง Blackpink จะปล่อยเพลงเดี่ยว You and Me ในวันที่ หก ตุลาคมที่จะถึงนี้ เวลา สิบเอ็ด โมงตรงตามเวลาประเทศไทย ถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยของเหล่าแฟนคลับเพราะเจนนี่เคยได้เผยไว้ว่าเพลง You and Me เป็นเพลงที่เธอทำสำเร็จตั้งแต่ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว เผลอๆทำเสร็จพร้อมกับเพลงโซโล่เสียด้วยซ้ำ ทว่ายังไม่ถึงเวลาเหมาะสมในการปล่อยเวอร์ชั่น Official ให้ได้ฟังกัน แม้จะมีการแสดงเพลงนี้บนเวทีทัวร์คอนเสิร์ตตามหัวเมืองต่างๆทั่วโลกก็ตาม ทั้งนี้แฟนๆ ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เมื่อมีการโปรโมทเพลงนี้ผ่านต้นสังกัด วาย จี Entertainment ทว่าก็มีเหล่าบลิงตาดี ซุนโฮชอย ผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารภายในแห่งค่าย The Black Label ได้โพสต์สตอรี่บน Instagram ส่วนตัว ซึ่งเป็นการแชร์โพสต์ภาพโปสเตอร์โปรโมทเพลงของเจนนี่ มาจากบัญชีทางการของวง Blackpink พร้อมแท็กชื่อ Instagram ของเจนนี่ และแท็กค่าย The Black Label เสียอย่างนั้น ประจวบเหมาะกับที่ตัวแทนค่าย วาย จี ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการต่อสัญญากับสมาชิกวง Blackpink แต่อย่างใด จึงทำให้แฟนๆ ต่างคาดเดากันว่าเจนนี่อาจมีแนวโน้มหันไปร่วมชายคาในค่ายตึกดำนี้ก็เป็นได้ ประเด็นเรื่องการต่อสัญญากับต้นสังกัดของสมาชิกวง Blackpink ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถตอบคำถามได้ เพราะมีข่าวลือออกมามากมาย ว่าอาจเป็นโรเซ่เพียงคนเดียวที่ยังคงยืนหยัดอยู่กับค่าย วาย จี ส่วนลิซ่า จีซู และเจนนี่ อาจเลือกไปใช้ชีวิตในวงการบันเทิงตามเส้นทางของตัวเอง แม้จะยังไม่มีการยืนยันอะไรออกมาจากค่าย วาย จี แต่เชื่อว่าเหล่าบลิงจะยังคงสนับสนุนพวกเธอทุกเส้นทางบนอุตสาหกรรมบันเทิงและแฟชั่นเช่นนี้ต่อไป แฟนๆเตรียมรอติดตามเพลงใหม่จากเจนนี่และมหากาพย์การต่อสัญญานี้ได้เลย เปิดมรดกพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งที่ทิ้งไว้ให้ก่อนเสียชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดมรดกเลือดของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ทิ้งไว้ให้ก่อนเสียชีวิตซึ่งครั้งหนึ่งปุ้มไกรสรลั่นไว้หากอดีตภรรยายังมีชีวิตอยู่สามารถบริหารทรัพย์สินได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านบาทกลับมาเป็นประโยคเด็ดอีกครั้งเมื่อเพชรภัควรรณลูกชายคนเดียวของพุ่มพวงดวงจันทร์ได้ออกมาตอบคำถามที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าแม่เพิ่งทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสิบสิบล้านยังมีปัญหาชีวิตอยู่อีกหรอเป็นถึงลูกราชินีลูกทุ่งไม่น่าเชื่อ ก่อนเขาจะตอบว่าผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่งแต่ชีวิตของผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าชายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิด และโดยแม้ราชินีลูกทุ่งจะเสียชีวิตไปกว่าสามสิบปีแล้วแต่ก่อนหน้านี้ก็เกิดความขัดแย้งวุ่นวายในครอบครัวแล้วปุ้มไกรสรก็ได้ขอปิดฉากความบาดหมางที่มีมากกว่าสิบปีด้วยการออกมาเปิดพินัยกรรมที่เขียนไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อหน้าลูกชายเป็นครั้งแรกโดยผู้เป็นพ่อได้เปิดพินัยกรรมที่เขียนไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พร้อมทั้งมอบลิขสิทธิ์เพลงมูลค่าราว แปดสิบ ล้านบาทให้ลูกชายเป็นผู้ถือครองอย่างเป็นทางการสำหรับทรัพย์มรดกทั้ง สิบห้า รายการประกอบด้วย หนึ่ง เงินสดในบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนราชวงศ์จังหวัดเชียงใหม่ สอง เงินสดในบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาพหลโยธิน สาม เงินสดในบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาห้าแยกปากเกร็ด สี่ ที่ดินในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งงานห้าสิบตารางวา ห้า ที่ดินในอำเภอเมืองลำพูนเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่หนึ่งงานยี่สิบหกตารางวา หก ที่ดินในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ เจ็ด ที่ดินในอำเภอแม่สายเนื้อที่ สี่ ไร่สองงานห้าสิบตารางวา แปด ห้องชุดสยามคอนโดมิเนียมเขตห้วยขวาง เก้า ห้องชุดอาคารจุลดิษฐ์แมนชั่นพญาไท สิบ ห้องชุดอาคาร ไอ ที เอฟ สีลมพาเลสเขตบางรัก สิบเอ็ด ที่ดินในเขตพญาไท สิบสอง รถยนต์ สาม คัน สิบสาม เครื่องประดับ สิบสี่ เสื้อผ้าใช้ร้องเพลง และ สิบห้า ลิขสิทธิ์เพลงบริษัทท็อปไลน์มิวสิกรวมเป็นมูลค่า แปดสิบ ล้านบาทนั่นเอง และครั้งหนึ่งปุ้มไกรสรนั้นก็ได้พูดถึงมรดกเลือดหลังพุ่มพวงทิ้งเอาไว้ก่อนเสียชีวิตโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าถ้าพุ่มพวงดวงจันทร์มีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ป๋าสามารถบริหารทรัพย์สินให้มีมากถึง หนึ่งพัน ล้านบาทฟังจากปากผู้ทรงคุณวุฒิรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลอธิบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ ไม่ธรรมดาส่องทรัพย์สินบรูคกบรวยอูฟูที่ดินพระเครื่องเพียบ ก้าวเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองเต็มตัวสำหรับอดีตพระเอกดังบรูคดนุพรปุณกันสามีของกบสุวนันท์ ที่ในที่สุดก็ได้เป็นสสป้ายแดงแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับที่ ยี่สิบห้า ของพรรคเพื่อไทย ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.มีการเปิดเผยรายการทรัพย์สินและหนี้สินของบรูคดนุพรและภรรยากบสุวนันท์ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ มีทรัพย์สินทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสามล้าน สามแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ บาท มีหนี้สินรวม สองล้าน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ทรัพย์สินของนายดนุพร ห้าร้อยเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท ทรัพย์สินของนางสาวสุวนันท์ หกสิบแปดล้าน สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สิบเจ็ดล้าน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นที่ดินจำนวน เก้า แปลงมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบเก้าล้าน เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบห้า บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สิบสาม ล้านบาท ยานพาหนะ สาม คันมูลค่า สิบสองล้านสี่แสนบาท พระเครื่องยอดนิยมหลายรายการ ด้านกบสุวนันท์ภรรยา มีเงินลงทุน ยี่สิบแปดล้านหกแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ขณะที่ทรัพย์สินอื่นของนายดนุพรและนางสาวสุวนันท์แจ้งไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายการมูลค่ารวมกัน ยี่สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี นาฬิกาหรู กระเป๋าแบรนด์เนม ทองคำแท่ง วัว สิบสอง ตัว และป้ายทะเบียนรถยนต์ โอ้โห ชมพู่อารยาปล่อยของเน้นๆเลย ชุดนี้ทริปปารีสแทบลุกเป็นไฟ เดินหน้าสาดความปังสไตล์ตัวมัมให้แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมต้องร้องอู้หูอย่างต่อเนื่องสำหรับทริปแฟชั่นวีคล่าสุดของซุปตาลูกสามชมพู่อารยาเอฮาเกตโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพถ่ายเซตใหม่ที่มาพร้อมกับความแซ่บเต็มพิกัดเมื่อเจ้าตัวหยิบเอาชุดรัดรูปสีชมพูหวานขึ้นมาใส่อวดไลฟ์สไตล์ยามราตรีณใจกลางกรุงปารีสแถมยังมีวิวหอไอเฟลสูงตระหง่านเป็นฉากหลัง แต่ที่ทว่าถึงแม้ location จะอลังการสวยเด่นชวนตะลึงขนาดไหนก็ดูจะต้องหลีกทางให้กับความเซ็กซี่ของชมพู่อารยาในลุคแบบไร้ทางต้านเพราะนอกจากลวดลายของตัวชุดจะดึงดูดสายตาอย่างที่สุดแล้วในส่วนของลีลาและ inner ท่า pose ให้ช่างภาพเก็บช็อตเด็ดก็ยังแซบถึงเครื่องไม่แพ้กันยกป้ายให้คะแนนเต็มสิบ สิบ สิบเลยจ้าแม่ชมเปรี้ยวเวอร์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ